บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนสิงหาคม 2567 รายการที่ 1 วงเงินซื้อสินค้าคนละ 300 บาท รายการที่ 2 วงเงินค่าเดินทางรถโดยสารและเรือโดยสารสาธารณะคนละ 750 บาท ใช้รวมกันได้หมดทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด รถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า รถใต้ดิน รถบขส.รถโดยสาร เรือโดยสารที่ร่วมโครงการใช้รวมกันได้ทั้งหมด รายการที่ 3 วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อรอบ 3 เดือน ก็คือเดือนกรกฎาคม สิงหา และกันยายนนี้ได้ส่วนลดรวมคนละ 80 บาท รายการที่ 4 วงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกินครัวเรือนละ 315 บาท ซึ่งต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ 315 บาท ท่านไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยนะครับ เขาจะตัดในระบบเลย แต่หากใช้ไฟเกิน 315 บาท ต้องจ่ายค่าไฟเองทั้งหมดตามบิล บ้านไหนใช้สิทธิ์นี้อยู่แล้วก็ใช้ได้ต่อเนื่อง บ้านไหนยังไม่เคยใช้สิทธิ์นี้ และมีคนใดคนหนึ่งในบ้านมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็สามารถไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้นะครับ โดยไปลงทะเบียนที่สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่ของท่าน หรือลงทะเบียนออนไลน์ก็ได้นะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีก็ที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวง ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอื่นก็เว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ถ้าอยู่ในพื้นที่ของกองทัพเรือก็เว็บไซต์ของกิจการไฟฟ้ากองทัพเรือ รายการที่ 5 วงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินครัวเรือนละ 100 บาท ซึ่งต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ 315 บาท ก็จะได้รับส่วนลด 100 บาท แต่ถ้าเกิดใช้น้ำเกินเกณฑ์ 315 บาท ต้องจ่ายค่าน้ำเองทั้งหมดตามบิล บ้านไหนใช้สิทธิ์นี้อยู่แล้วก็ใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่อง บ้านไหนยังไม่เคยใช้สิทธิ์นี้ และมีคนใดคนหนึ่งมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็สามารถไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้นะครับ ไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานประปาในพื้นที่บ้านของท่าน หรือว่าถ้าลงทะเบียนออนไลน์ก็ได้นะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีก็ที่เว็บไซต์ของการประปานครหลวง ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอื่นก็เว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาค และรายการที่ 6 เงินพิเศษสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะได้รับคนละ 200 บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารทุกวันที่ 20 ของเดือน ธนาคารอะไรก็ได้ของผู้พิการที่มีการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก หรือถ้าไม่มีบัญชีธนาคารก็สามารถมอบอำนาจให้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารลูกหลานหรือบุคคลใกล้ชิดที่ระบุชื่อไว้ก็ได้นะครับแต่ก็ต้องมีการมอบอำนาจนะครับนี่คือ6รายการหลักๆของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนสิงหาคม 2567 นี้ รวมถึงกรณีเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับที่มีการสอบถามเข้ามา ทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทเหมือนกับประชาชนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนมีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทเหมือนกันนะครับซึ่งท่านก็ต้องไปลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาทตามขั้นตอนนะครับถ้ามีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนออนไลน์ได้ก็ลงทะเบียนที่แอปทางรัฐนะครับวันที่1สิงหาคมถึง15กันยายนสำหรับการลงทะเบียนออนไลน์ทางแอปทางรัฐถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีเน็ตก็ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนด้วยตัวเองช่วงวันที่16กันยาถึง15ตุลาคมสถานที่ลงทะเบียนเดี๋ยวภาครัฐจะประกาศแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ย้ำสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทแต่ว่าท่านก็ต้องไปลงทะเบียนเงินดิจิทัลตามขั้นตอนนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนสิงหาคม 2567 ครับ